ครับเดี๋ยวพามาดู mojito กันนะครับ ก็มันจะเป็นต้นนี้นะครับ ต้นนี้ต้นนี้ ใบมันจะประมาณนี้นะครับ มีลูกนะครับ ต้นพัน ต้น 1,000 1,000 1,000 1,000 จะเป็นต้นนี้นะครับ 1,000 จะเป็นต้นนี้ มี4ใบ1หลอด นะครับ มี4ใบ1หลอด รากทะลุกระถางแล้ว นะครับรากทะลุกระถางแล้ว ความสูงต้นนี้อยู่ที่สักประมาณ อยู่ที่ประมาณ25เซน25เซนนะครับ10นิ้วต้นนี้ 1,000 รวมส่ง รากทะลุแล้ว ต้นต่อไปนะครับที่เหลือจะเป็นต้นละ 1,500 บาท ต้นแรกต้นนี้ ใบ ที่เพิ่งกลางไปนะครับเข้มๆแบบนี้ ความยาวใบอยู่ที่20เซน นะครับมี1 2 3 4ใบแล้วก็มีหลอดใหม่มาแล้ว รากเดินทะลุกระถางแบบนี้ นะครับอันนี้ออกแดดนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยง อยู่กับแดด ความสูงอยู่ที่42เซน นะครับความสูงอยู่ที่42เซนอันนี้ 1,500 รวมส่ง ต้นต่อไป นะครับ ก็จะวางไว้กับแม่เขานี่แหละ จะเป็นต้นนี้1 2 3ใบกับอีก1หลอด นะครับ3ใบ1หลอดใบนี้ใบแก่และกำลังจะทิ้งนะครับ ชำนานแล้วนะครับชำได้เวลาอันนี้34เซน นะครับอันนี้34เซน รากทะลุกระถางเหมือนกันนะครับ รากทะลุกระถางเหมือนกัน 1,500 รวมส่งเหมือนกัน แล้วก็วางไว้ นะครับ วางไว้เลี้ยงแดดนะครับเลี้ยงแดดรดน้ำพร้อมกับต้นแม่นี่แหละต้นใหญ่ แล้วก็ ต้นนี้ ต้นนี้มีแค่2ใบ1หลอดแต่ว่าสูงแล้วนะครับ ถ้าวัดใบสูงเลยเนี่ยก็อยู่ที่50เซนนะครับแต่ถ้าวัดใบ ในก็อยู่ที่40เซน กับอีก1หลอดนะครับหลอดมาแล้ว ราก ต้นนี้ อ๋อต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางนะครับรากยังไม่ทะลุมาดี เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูให้ ว่ารากสภาพรากเป็นยังไงนะครับต้นนี้50เซน หลอดลังกา นี่คือสภาพรากนะครับ อันนี้ชำดินบัว แล้วพอหลอดแทงปุ๊บผมก็เปลี่ยน มาปลูก แบบแห้งต่อเลยนะครับ พอ ชำบัวเพื่อให้รากออกรากเดิน พอรากเดินปุ๊บขย้ำจากดินบัวขึ้นมาปลูกแห้งแบบนี้นะครับ อันนี้50เซน1,500รวมส่งเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ของลูกค้า ใบไม้ร่วงใส่อีกละ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ปล่อยได้ก็จะเป็นต้นนี้ รากทะลุกระถางแล้วเหมือนกันนะครับ รากทะลุกระถางแล้วเหมือนกัน มีแหน่แดงอยู่ด้วยสวยงามจริงเลย มาขึ้นด้วย คือมันมีแหน่แดงเพราะว่าชำดินบัวไว้มันเลยมีแหน่แดงติดมา แล้วก็มาโตโอ้โหต้นนี้สวยมาก โอ้ต้นนี้สวยมากดูใบครับสามใบ สามใบกำลังตั้งท้องเดี๋ยวหลอดใหม่ก็มาครับแข็งแรงหลอด ใหม่เดี๋ยวก็มานะครับสวยๆเลย ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ40เซนอะ40เซน1,500รวมส่งเหมือนกันถ้าสนใจ ทักมาครับพร้อมแพ็คพร้อมส่ง โอเคครับ